สวัสดีค่ะพ่อไสวค่
สวัสดี
สวัสดีครั
ะ
ครับ
บพ่อไสวครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ เป็นคลิปที่ 3 โค้งสุดท้ายค่ะ มาตามคุณพ่อ
ครับ
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ฝันเมื่อใดคุณพ่อ
โอ้ยฝันมื้อวันศีลนั่น
ฝันมือวันศีล
เออ
ฝันแนวใดนอ
ฝันว่า เด็กน้อยนั่นมันอาละวาดมันถือปืนมามันสิไปยิงคน
ห่วย
บาดนี้ก็ เลยตำรวจมาหุมเอา ตำรวจนั่น6 คน
ค่ะ
6 คนสิเอามันบ่อยู่ ปั้มกับเด็กน้อย เลยเบิ่งใหม่เพราะเพียกเอิกนี่เป็นลาวๆเลย บาดนี้ตำรวจจับแขนกัน กอดไว้กอดเด็กน้อยจับมืออันนั้นเต้งเด็กน้อยไว้ว้ายอย่าเต้งมันแห้งหลายตัว มันสิตายได้ผู้อยู่รุมนั่นเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้
คนน้อยๆหนึ่งเอาว่า
ค่ะ ค่ะ
บ่ตายดอกเพิ่นว่าตำรวจหมอหนึ่ง
อืม
เออ มันก็หานใจได้อยู่เพิ่นว่า ห่วย ก็พอดีหูเมื่อเด้พันเท่านั้นได
โอ้ฝันสั้นๆ
ฝันสั้นๆ
พันสั้นๆ
เลย อืม
ฝันเห็นตำรวจ
เออ
ตำรวจมาอีกแล้ว
หูเมื่อขึ้นมานั่น มาตีออกว่า ตำรวจ6 คน กอด เก่า
อืม
691เด็กหน่อยอยู่ลุมๆพุ่นน่ะเออ
เด็กน้อยอยู่ลุม
อืม
ตำรวจนี่เป็นหยังพ่อ
ฮะ
ตำรวจนี่ตีเป็นหยัง
ที่เป็น 7ค่ะบ่าวทองพูน
เป็นเจ็ดบ่
ที่เป็น6แล้วคน6 คน
ตำรวจ
ตำรวจ6 คนไหนเดี๋ยวนี้
ตำรวจหกคนตำรวจบ่เอาแม่นบ่
เออ
ตำรวจหกคน
ก็ เอาตำรวจดิเอา6ก่อนที่
คุณพ่อเพิ่นเอาจำนวนคนค่ะบ่าวทองพูน
หก โอ้บ่เอาตำรวจแม่นบ่
เออ
หก
เอาตำรวจ6 คนนั่น
ครับ
ค่ะ
มากอดเด็กน้อยนั่นกอดสูงโจโกอยู่คือโพ่นนี่อุ้ยมันก็ตายบาดนี้นะ
อืม
หกหกเก้าหกเก้าหนึ่ง
ตัวบ่ตายดอกเพิ่นว่า เออ
691ตำรวจหกคน
นี่ล่ะ เออ
ตำรวจ 6 คน
มันบ่ตายดอกมันหายใจได้อยู่เพิ่นว่าเท่านึงนั่น กับตำรวจนั่น
ค่ะ
บ่เห็นปืนเห็นหยังบ่คุณพ่อรอบนี้
บ่
มีแต่ตำรวจ
เออ
ตำรวจมา
แต่ว่าเด็กน้อยน่ะมันถือปืนสั้นอยู่ในมือมันอยู่ลุม
เออ เออเด็กน้อยอยู่ลุมพุ่นน่ะ
เออตำรวจมันคุบไว้เลยมันคุ้มไว้เลยนะ
ตำรวจอยู่เทิง
เออตำรวจอยู่เทิงโอ้ยมัน
มา เด็กน้อยอยู่ลุมตำรวจอยู่เทิงอันเด็กน้อยถือปืนสิบ่อยู่ลุมซะบ่ล่ะคุณพ่อ
บ่ฮู้แล้ว
81 <laughs> แม่นว่าสาวหนิง
ตัวว่า อัน โอ้ยมันสิตายแล้วคือบ่เต็งคักปานนั้นตัว
อืม ครับ
บ่เต็งมันแห้งพะโล
ครับ
บ่ตายดอกเพิ่นว่าเท่านึงนั่นเท่าตำรวจนั่น
ครับ
ขนาด ที่แรกนะ เราก็กอดโลดแล้วล่ะกอดเด็กน้อยนั่นกอดมันบ่อยู่มันดีนเอิ้นมาเพิ่นว่าพูดละ4-5 คนเอามาให้หมดเพิ่นว่า5-6 คนเพิ่นละเพิ่นว่า
อืม
ตำรวจมันพึบมาบาดเดียวก็โหบมันจับแขนกันตำรวจโหบเด็กน้อยบ่ให้ออกเลย
อืม
บาดนี้เต้งล้มลงเลยเดี๋ยวนี้ กกไม้นั่นนี่ละซ้ำนี่ละกกไม้นั่นเป็นมุนๆเลยบอลมัน
โอ้
อันนี้กันนั่น
อันคือจังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันกับเด็กน้อยมุนปุยๆเลย
เออนั่นล่ะ เออจักว่าตั้งข้อหาหยังก็บ่ฮู้
แต่ว่าฝันเห็นตำรวจ
สิไปปั๊มคักปั๊มแหน่เอาก็หน่วยมันก็ตายแล้วเด็กน้อยแต่ว่าเต็งมันคักปานนั้น
เด็กน้อยจักคนนะคุณพ่อ
เด็กน้อยผู้เดียวยังว่า
น้อยผู้เดียวเนาะ
อือ
อืม
บัดคุณพ่อตีให้ตัวใดบัด อ่ะ
โยให้691นะ
691เนาะ
691
เลข3 ตัวได้นี่
ตัวเดียว บ่มีอีกบ่คุณพ่อ
บ่มีแล้วก็มี
เอา3 ตัวเดียวๆเลย
เออ หายเดียวๆเลยนะ
นอกนั้นก็ให้เพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าตำรวจ6คนก็เป็น6แล้ว
ไปตีเอาเนาะ
กอดก็เป็นเก่าเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่ลุมพุ่นเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งนะจะว่าให้691 ไปเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
691บ่เลยคุณพ่อว่าซั่นเนาะก็ตาม
อืม
ค่ะ
อืม
คุณพ่อนี่แหละครับ
คุณพ่อเพิ่นมั่นใจใน
นั่นละ
ครับ
ตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ความฝัน
เออ
คุณ
ของเพิ่นค่ะ
ครับตัวเลขคุณพ่อเพิ่นขายมาแล้วเนาะครับเนาะทายสาวหนิงตีสาวหนิงสิตีเป็นตัวใด
เออ
ค่ะ
ต้นแต่ว่าตัวเลขคุณพ่อเพิ่นขายมาละอ่ะให้ลองให้สาวหนิงตีสาวหนิงสิตีเป็น
เอาตามคุณพ่อล่ะค่ะเอาตามคุณพ่อเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมั่นใจในตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นฝันแล้วก็เ
ครับ
อืม
พิ่นตีให้แล้วก็เอาตัวเลขที่คุณพ่อตีให้ค่ะ691 เนาะค่ะ
ครับ 691หาง
นั่นแหละ
ค่ะ
เดียวเนียนๆเลย
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสิตีตัวเลขแตกต่างจากคุณพ่อก็สามารถตีได้ค่ะ
เออ เลข
คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ
แน่นอนล่ะ 100%เลยนะเพราะว่ามันเห็นเต็มหูเต็มตาคักเลย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจใน
ครับ
เออ
ตัวเลขเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
มันบ่แม่นเห็นพ่อเสาๆอันนี้เห็นเต็ม
ค่ะฝันคักเพิ่นว่าค่ะ
หูเต็มตาเลย
เห็นเต็มหูเต็มตาฝันคักในงวดนี้เพิ่นว่าค่ะ
เออ
อ่ะเอาตัวนี้เอา
อืม
ค่ะ
ตัวของพ่อมาให้มาเลยเนาะครับเนาะเป็นตัวเลข3ตัวหางเดียวเนียนๆครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้
มันสิไปออก
แอดตีให้บ่าวตะพูดตีให้ก็
มันสิไปออกเลขท้าย 3ตัวบ่มันก็บ่แน่แหล้ว
ตีเป็น เนาะก็บ่แน่มันอาจจะเป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ถ้าเป็นความคิดเห็นของ บ่าวตะพูดก็ เด็กน้อยอยู่ลุมถือปืนพร้อมอาจจะเป็น8118ข้างบนอาจจะเป็น ตำรวจตีเป็น7เนาะ796หรือ769นะครับอันนี้เป็นแนวทางเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเนาะเป็นความเห็นส่วนตัวครับ
มันบ่แม่น มันบ่แม่นมันจับเด้ คันมันจับมันใครแน่นี่มันบ่ได้จับมันกอดโหบเอาเลยนะ
ครับ เนาะ เป็นกอดเลยกอดนี่เป็นเก่าอยู่แล้ว
กอดเลยเออ
อืม
ครับ
กอดจะว่าเป็นเก่าเลยล่ะกอดนี่
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งคิดว่า แต่ว่า ตำรวจ6คนมันก็691
ค่ะ
มันเท่านั้นบ่ได้แปล
อ่ะ อ่ะตามคุณพ่อเลยนะครับเนาะ
ยากเลย
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม
เออ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีแล้วก็พันก็พันสั้นๆพันเท่านั้นทีแหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
ตัวเลขคุณพ่อก็ให้มาชัดเจนแล้วความฝันก็ชัดเจนคุณพ่อว่าค่ะ
เออ เออ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
ไสวครับ
ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เป็นคลิปที่ 3 ของพ่อไสวค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันคืนวันพระเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นตำรวจไล่จับเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นว่าตำรวจนี่มา6คนเพิ่นว่ามากอดเอาเด็กน้อยเพิ่นว่ากอดกุมจับเด็กน้อยนี่คนหนึ่งเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยตีเป็นตัวเลขให้เป็น691เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ตัดเลนค่ะ 61 69 91เนาะค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อไสวสุขูสุขคนค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนค่ะท่านผู้ชมกันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ